สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Review PremireLeague ครับเรื่องราวของ record สถิติต่างๆประจำ matchday ของ PremireLeague ที่จบลงไปในสุดสัปดาห์นะครับมาติดตามกันได้ที่นี่ครับทุกวันพุธกับบีแหลมสิงห์ครับเวลา 19:30 น.อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งกันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในคลิปใหม่ๆแต่จำกันไว้เลยครับนะฮะเด้ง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 เข้ามานั่นก็คือ 19:30 น.เจอกันที่นี่นะครับทุกวันอังคารพุธและพฤหัสเป็นที่ตั้งกันไว้ก่อนครับนี่คือเรื่องราวของ PremireLeague ประจำสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าจ่าฝูงนั้นเปลี่ยนมืออีกครั้งหนึ่งครับจากเดิมเมื่อสัปดาห์ก่อนเป็นหงแดงลิเวอร์พูลครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เป็นสิงโตเมืองคามเชลซีครับที่ทะยานขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เสียไปแค่สัปดาห์เดียวนะครับพวกเขาขึ้นมาด้วยการเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันในบ้านตัวเองครับ3-1นะครับในตอนนี้เชลซีกลายเป็นทีมที่ชนะได้มากที่สุดครับชนะไปแล้วถึง5ครั้งนะครับคว้าไปทั้งหมด16คะแนนพร้อมกับเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดเลยนะครับเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นคือ3ลูกด้วยกันครับ ขณะเดียวกันครับหงแดงลิเวอร์พูลยังเป็นทีมเดียวนะครับที่ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้นะครับเกมล่าสุดครับพวกเขาลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ก็เสมอไปนะครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมบิ๊กแมตช์เลยครับลิเวอร์พูลนั้นขึ้นนำ2ครั้งครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะชนะได้อย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลตอนนี้สถิติก็คือเป็นทีมเดียวครับที่ไร้พ่ายใน PremireLeague นะครับชนะ4เสมอ3ครับแล้วก็เป็นทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดด้วยครับอยู่ที่17ประตูด้วยกัน ทีมในตอนบนของตาราง PremireLeague ครับในตอนนี้เนี่ยคะแนนไล่เรียงกันเหลือเกินนะครับไล่เรียงกันก็คือเชลซีเนี่ยเป็นทีมนำครับเชลซีมีอยู่16คะแนนขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นมีอยู่15คะแนนด้วยกันนะครับแล้วมีถึง4ทีมครับที่ไล่ล่าตามมาติดๆเลยนั่นก็คือมี14แต้มแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอเวอร์ตันแล้วก็ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนน่าสนใจมากเลยครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยบรรดาทีมที่ผมพูดไปเหล่านี้ครับไม่มีใครสามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับในตอนบนของตารางยกเว้นเชลซีเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองนะครับขณะเดียวกันนะครับใน2ทีมมหาอำนาจเลยจากนอร์ทลอนดอนนั่นก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์กับ อาร์เซนอลเกิดเหตุการณ์ที่2ทีมต้องเชื่อมโยงกันอีกแล้วครับเพราะว่าสัปดาห์นี้กลายเป็นสเปอร์ที่ above อาร์เซนอลขึ้นไปได้อีกทีหนึ่งนะครับหลังที่เราทราบกันดีว่าสเปอร์เนี่ยออกสตาร์ทชนะรวดเลยก็คือ3เกมอาร์เซนอลแพ้3เกม ทำไปทำมาครับสเปอร์แพ้ 3 อาร์เซนอลชนะ 3 มั่งนะครับอาร์เซนอลแซงขึ้นมาด้วยประตูได้เสีย แต่เกมล่าสุดนี้ครับสเปอร์เล่นในบ้านเอาชนะไปได้นะครับ2-1 แต่ว่าขณะเดียวกันอาร์เซนอลนั้นเตะก่อนครับแต่ทำได้เพียงแค่บุกไปแบ่งคะแนน 1 คะแนนกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้สเปอร์แซงครับแซงอาร์เซนอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง 12-10 คะแนน อย่างไรก็ดีครับการขึ้นมาของสเปอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ happy ของสาวกยิตอาร์มี่แต่แฮร์รี่เคนครับออกสตาร์ทมาตอนนี้ฟุตบอลเตะ 7 นัดแฮร์รี่เคนลงเล่นใน PremireLeague 6 เกมเขายิงประตูไม่ได้เลยครับนี่เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแม้ว่าเกมล่าสุดแฮร์รี่เคนจะทำทุกอย่างแล้วครับมีทั้งลูก love chicken มีทั้งลูกอัดไปอัดมานะครับแต่สุดท้ายนี่ก็ยังไม่สามารถทำประตูได้นี่คือครั้งแรกครับในรอบ 6 ปีที่แฮร์รี่เคนทำแบบนี้ซึ่งเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนนั้นก็คงจะแบบแอบให้กำลังใจของแฮร์รี่เคนกันอยู่นะครับหวังว่าเขาจะกลับมายิงประตูได้นั่นเองนะครับถ้าพูดถึงตอนนี้ครับเราพูดถึงตอนบนตอนกลางแล้วทีนี้เราพูดถึงตอนล่างของตารางกันบ้าง ตอนนี้เหลืออยู่ 4 ทีมครับที่ยังไม่สามารถที่จะชนะใครได้เลย 2 ในนั้นเจอกันเองนั่นก็คือเบอร์นลีย์กับนอริชซิตี้เสมอกัน 0-0 เซาท์แฮมป์ตันก็ยังไม่ชนะใครส่วนอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่ชนะนะครับนั่นก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับสถานการณ์ตอนนี้ PremireLeague ก็เท่าว่าทุกทีมในลีกเนี่ยมีคะแนนกันทุกทีมนะฮะต้องบอกว่ามีคะแนนกันทุกทีมหมดแล้วหลังจากที่นอริชเนี่ยบุกไปเก็บ1คะแนนได้ที่เทิร์ฟมัวร์เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ตามหลังจากฝูงเทียบกันก็คือ15คะแนนนะครับโอกาสลุ้นแชมป์เนี่ยมันควรจะต้องตัดไปแต่โอกาสในการอยู่รอดตอนนี้นอริชก็ต้องพังงาบพังงาบกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราไปดูในเรื่องของ เบรนท์ฟอร์ดครับน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นี่คือน้องใหม่ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในเกมเยือนนะครับ7เกมแรกครับไม่น่าเชื่อนะครับเบรนท์ฟอร์ดเป็นผู้ไปเยือนถึง4นัดพวกเขาชนะ2แล้วก็เสมอ2ครับเมื่อเป็นผลงานเป็นแบบนี้ในเกมล่าสุดพวกเขาชนะเวสต์แฮมได้สำเร็จ2-1นะครับกลายเป็นว่าการบุกไปชนะเวสต์แฮมครั้งนี้เนี่ยทำให้พวกเขาเป็นทีมน้องใหม่ที่มีผลงานดีที่สุดครับก่อนหน้านี้ก็คือฮัลซิตี้ ทีมเสือน้อยหรือว่าเสือลายพาดกรเนี่ยแหละครับทำไว้เมื่อฤดูกาล 2008 ถึง 2009 นะครับตอนนั้นประเดิม 4 นัดแรกเนี่ยไม่แพ้เลยครับนี่คือความสุดยอดของเบรนท์ฟอร์ดทีมของโทมัสแฟรงค์ที่ขึ้นมาเล่นแล้วดูเหมือนไม่กลัวใครนะครับต้องดูว่าจากนี้ไปพวกเขานั้นจะอยู่รอดปลอดภัยขนาดไหนในฤดูกาลที่โหดหินสุดๆกับลีกที่เขี้ยวสุดๆอย่าง PremireLeague นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของอันดับดาราซันโวครับประตูสุดสวยของโมเมดซาลาห์ที่หลายคนบอกว่าโอ้โหลูกนี้ได้เข้าชิง เฟรนช์พุสกัสอวอร์ดแน่นอนครับในฤดูกาลนี้ที่เขาพาเข้าไปแล้วก็ถล่มประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่งผลให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ตอนนี้ขึ้นนำดาวซัลโว 6 ประตูแล้วนะครับเท่ากับเจมี่วาร์ดี้นะครับดาวยิง hot hand ของเลสเตอร์ซิตี้และอีกคนก็คือสิงห์รถบรรทุกครับมิคาเอลอันโตนิโอนะครับ อันโตนิโอเนี่ยได้ 5 ประตูซาร่ากับวาร์ดี้เนี่ยคนละ 6 ประตูนะครับ ส่วนเรื่องราวที่จะปิดท้ายในวันนี้นะครับของ Review PremireLeague ประจำสัปดาห์ครับนั่นก็คือเรื่องของสโมสร ต่ออาละวาด <laughs> The Hornet เนี่ยที่บ้านเขาเนี่ยเรียกต่อ Hornet นี่มันต่อนะครับแต่บ้านเราเรียกแตนครับก็แล้วแต่ครับจะเป็นอีแตนอีต่อก็แล้วแต่ครับแตนอาละวาดหรือว่า The Hornet วัตฟอร์ดทีมที่อยู่ประมาณสักคลอง2ถ้านับจากเมืองหลวงนะครับตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นกับพวกเขาอีกแล้วนะครับหลังจากที่วัตฟอร์ดนั้นบุกไปแพ้กับลีดส์ยูไนเต็ดที่เอลแลนด์โรด0-1 ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นครับเมื่อบอร์ดบริหารของวัตฟอร์ดนั้นตัดสินใจปลดกุนซือครับก็คือซิสโก้ออกไปจากทีมครับซิสโก้เพิ่งทำงานได้เพียงแค่286 วันไม่เต็ม 10 เดือนดีเลยนะครับก็โดนกระเด้งกระดอนเป็นลูกชิ้นในใบไปเป็นที่เรียบร้อยซิสโก้คุมทีมทั้งหมดเนี่ย36 นัดนะครับชนะ 21 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 11 ประเด็นครับของเขาถูกโจมตีว่าเป็นผู้นำที่ไร้ไอเดีย ไม่มีความเป็นผู้นำเท่าที่ควรและเป็นผู้นำที่ไม่มีแผนการแผนงานชัดเจนอะไรเลยครับ ผมหมายถึงซิสโก้นะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ PremireLeague และคนที่มาครับนั่นก็คือ กุนซือคนใหม่หน้าเดิมๆครับคลาดิโอ รานิเอรีคลาดิโอ รานิเอรีรับงานครั้งแรกเมื่อปี 1986 ทีมงานผมยังไม่มีใครเกิดเลยมั้ง <laughs> ส่วนผมเนี่ยตอนนั้นอยู่ป.5 ครับรานิเอรีเริ่มคุมงานจนกระทั่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยครับ เขารับงานมาแล้วทั้งหมด 22 ครั้งครับคือเปิดตัวใน22 ทีเชื่อไหมครับว่าลองไปถามแกดูนะผมเดาเลยนะว่าไม่มีทางที่แกจะจำได้ครับสำหรับคลาดิโอ รานิเอรีนะครับรานิเอรีเนี่ยเป็นกุนซือยอดมนุษย์ Tinkerman ครับเป็นกุนซือที่เข้ามาแล้วอยู่ในตำนาน 5,001 ครับของเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 เขาเข้ามาทำงานปุ๊บเนี่ยอัตราต่อรองขึ้นไปเป็น 5,001 ไม่มีใครเชื่อเลยเพราะตอนนั้นเขาคุมทีมชาติกรีซเนี่ยยังแพ้หมู่เกาะแฟโรเลย เขาก็กาหัวเลยครับว่าเลสเตอร์ไม่มีทางได้แชมป์แต่ปรากฏว่าปีนั้นโอ้โหสุดยอดไปเลยครับเลสเตอร์เป็นแชมป์ได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ที่อังกฤษพอดีนะครับไปทำข่าวสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกปรากฏว่าไอ้วันที่เขาประสบความสำเร็จกันอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยก็คือมาร์คเซลบี้นะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่มีการนำธงฟุตบอล เข้าไปกลางในสนามสนุกเกอร์ครับเพราะมาร์คเซลบี้เป็นคนจากเมืองเลสเตอร์แล้วมาร์คเซลบี้เนี่ยได้แชมป์หลังจากที่เลสเตอร์ได้แชมป์ PremireLeague เนื่องจากสเปอร์ไปเสมอไม่ถึง1ชั่วโมงเป็นความยิ่งใหญ่มากครับพาดหัวข่าววันนั้นที่อังกฤษทุกฉบับ ขึ้นเป็นเลสเตอร์หมดเลยยิ่งใหญ่มากแม้มาร์คเซลบี้เหลือตัวแค่นี้ฮะหนังสือตัวกระติดเดียวทั้งที่เป็นแชมป์โลกนะครับแต่ตอนนั้นความยิ่งใหญ่และความมหัศจรรย์ของเลสเตอร์กระหึ่มเกาะอังกฤษอย่างแท้จริงครับและเราต้องกลับมาดูกันว่าการมาอังกฤษเป็นคำรบที่4แล้วของราเนรี่จะเป็นอย่างไรเขาเคยคุมทีมเชลซีครับก่อนที่จะถูกไล่ออกนะครับอันนี้คือ sack เลยนะครับคุมแล้วโดน sack ออกโดยโรมันอับบราโมวิชที่เข้ามาเทคโอเวอร์สมัยแรกไล่ออกในหน้าร้อนครับปี 2004 แล้วก็เอาโชเซ่มูรินโญ่เข้ามาทำงานทีนี้จากนั้นก็กลับมาทำเลสเตอร์เป็นแชมป์แบบเหลือเชื่อนะครับปีต่อมาถูกปลดออกโดยช่างไม้ครับนั่นคือเครกเชคสเปียร์นัดสุดท้ายที่เขาคุมทีมก็คือเตะแชมเปี้ยนลีกผมพากเสร็จแกแพ้ตกงานเลยนะครับแต่คราวนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้วนะครับแล้วครั้งต่อมาก็คือมาคุมฟูแล่มและครั้งนี้ก็มาได้คุมทีมอีกครั้งหนึ่งกับวัตฟอร์ดจะเป็นอย่างไรนั้นคอยติดตามความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลอังกฤษได้ที่นี่นะครับกับผมบีแหลมสิงห์นะครับเจอกันเลยครับ 19:30 น.อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ไปแล้วนะสวัสดีครับอาจารย์ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอล PremireLeague ทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID